สวัสดีครับ นี่คือสื่อการสอนรายวิชาสุขศึกษาชั้นมัธยมศึกษาปีที่1นะครับ จากครูพีรพลศิริเมืองนะครับโรงเรียนLERDPANYAนะครับ หน่วยการเรียนรู้ที่1ระบบประสาทและระบบต่อมไร้ท่อนะครับ โดยชี้วัดนะครับอธิบายความสำคัญของระบบประสาทและระบบต่อมไร้ท่อ ที่มีผลต่อสุขภาพของเรา การเจริญเติบโตและพัฒนาการของวัยรุ่น และ 2 อธิบายวิธีการดูแลรักษาระบบประสาทและระบบต่อมไร้ท่อ ให้ทำงานได้ตามปกติ ฐานสาระการเรียนรู้นะครับ ระบบประสาทนะครับ ความสำคัญของระบบประสาท ที่มีผลต่อสุขภาพ นะครับ การเจริญเติบโตของพัฒนาการของวัยรุ่น โครงสร้างของระบบประสาท นะครับ การทำงานของระบบประสาท วิธีการดูแลรักษาระบบประสาทให้ทำงานตามปกติ นะระบบต่อมไร้ท่อ ความสำคัญของระบบต่อมไร้ท่อที่มีผลต่อสุขภาพของเรานะครับ การเจริญเติบโตและพัฒนาการของวัยรุ่นนะครับ ต่อมไร้ท่อในร่างกายและหน้าที่การทำงาน วิธีดูแลรักษาระบบต่อมไร้ท่อให้ทำงานตามปกติ การสารประสานสัมพันธ์ของระบบประสาทและระบบต่อมไร้ท่อนะครับ ระบบประสาทและระบบต่อมไร้ท่อนะครับ คือการทำงานของระบบต่างๆในร่างกายเนี่ยจะมีความสัมพันธ์ซึ่งกันและกันนะครับ มีความสำคัญ ต่อการดำรงชีวิตของเรานะครับของมนุษย์ หากระบบใดระบบหนึ่งเนี่ยทำงานไม่ปกติ มันจะส่งผลต่อสุขภาพโดยรวมของเรา ซึ่งระบบที่มีความสำคัญเนี่ย ต่อการเจริญเติบโต และพัฒนาการของมนุษย์ โดยเฉพาะช่วงวัยรุ่นก็คือระบบประสาทและระบบต่อมไร้ท่อ การเรียนรู้การทำงานของระบบประสาทนะครับ และระบบต่อมไร้ท่อ จะทำให้เราเนี่ยสามารถดูแลรักษาระบบประสาทและระบบต่อมไร้ท่อ ให้ทำงานได้ตามปกติ เพื่อให้มีการเจริญเติบโตและพัฒนาการเหมาะสมตามวัยครับ จากภาพนะครับ ด้านซ้ายมือกะโหลกศีรษะนะครับ cerebrum นะครับ corpus callosum นี้นะครับ cerebellum ชื่อจะคล้ายๆกับ cerebrum นะครับ โพรงน้ำหล่อ สมอง ไขสันหลังนะครับ ตามนี้เลยนะครับ ด้านขวามือทาลามัสนะครับ ไฮโปทาลามัส สมองส่วนกลาง ต่อมใต้สมอง พอนส์ เมดัลลา ไขสันหลัง ครับ ส่วนด้านซ้ายและขวานะครับ ซ้ายจะเป็นผู้หญิงนะครับ ขวาผู้ชายครับส่วนต่างๆนะครับคล้ายๆกัน นะครับ ต่อมใต้สมองต่อมไทรอยด์ต่อมไทรอยด์นะครับตรงนี้เลย ต่อมพาราไทรอยด์นะครับ จะอยู่ด้านล่างของต่อมไทรอยด์ ต่อมไทมัสนะครับ ถ้าอยู่ในหมวดต่อมเนี่ยจะอยู่ใกล้กันนะครับต่อมไทรอยด์ต่อมพาราไทรอยด์ต่อมไทมัสนะครับ ต่อมหมวกไตนะครับ ตับอ่อน รวมถึงต่อมเพศนะครับผู้หญิงจะเป็นรังไข่นะครับ ผู้ชายจะเป็นลูกอัณฑะ ความแตกต่างนะครับ ของผู้ชายกับหญิงเนี่ยจะต่างกันแค่เรื่องของต่อมเพศนะครับ ต่อมานะ ระบบประสาทนะครับ nervous system นะครับ ความสำคัญของระบบประสาทนะครับที่มีผลต่อสุขภาพ นะครับการเจริญเติบโตพัฒนาของวัยรุ่นนะครับ ด้านซ้ายมือนะครับตามรูปนะครับสมองเส้นประสาทไขสันหลัง นี่คือทั้งหมดเนี่ยก็คือระบบประสาทในร่างกาย นะครับระบบประสาทประกอบด้วยสมองไขสันหลังและเส้นประสาท ซึ่งทำหน้าที่อะไรครับทำหน้าที่ควบคุมและประสานการทำงานของระบบต่างๆของร่างกาย ให้ดำเนินไปด้วยดี โดยที่มีสมองเป็นอวัยวะหลัก ระบบประสาทจึงมีความสำคัญต่อภาวะสุขภาพ การเจริญเติบโตของร่างกาย และพัฒนาการด้านต่างๆคือเป็นตัวควบคุมการทำงานและรับความรู้สึกของอวัยวะทุกส่วนในร่างกาย รวมถึงความรู้สึกนึกคิด อารมณ์และความทรงจำต่างๆนี่คือความทรงจำนึกคิดนะครับสมองตัวควบคุมนะครับ ซึ่งเมื่อได้รับการกระตุ้นจากภายในและภายนอก จะมีการส่งกระแสประสาทกลับไปกลับมาครับระหว่างสมองกับอวัยวะส่วนต่างๆทำให้ ทำงาน นะครับตามที่ต้องการเช่น การเคลื่อนไหวการขยับตัวนะครับ การเคลื่อนไหวของอวัยวะในอิริยาบถต่างๆหรือว่าท่าต่างๆนั่นเองการกระพริบตาหรือสั่งการให้กล้ามเนื้อมัดต่างๆทำงาน นอกจากนั้นก็ยังควบคุมการเต้นของหัวใจด้วยอัตราการหายใจความดันโลหิต อุณหภูมิในร่างกายการย่อยอาหาร และการทำงานของระบบอื่นของร่างกายด้วย โครงสร้างของระบบประสาทนะครับ ระบบประสาทเป็นระบบศูนย์กลางที่ควบคุมการทำงานของร่างกาย เป็นระบบที่ทำหน้าที่รับความรู้สึก ควบคุมความคิด ถ้ามีอะไรที่เป็นอันตรายนะครับ เกิดขึ้นกับสมองเราเนี่ย ก็ทำให้ร่างกายพิการและก็เสียชีวิตได้เลย ระบบประสาทแบ่งเป็น ระบบประสาทส่วนกลางนะครับ Central Nervous นะครับ System ระบบประสาทส่วนปลาย Peripheral Nervous System และระบบประสาทอัตโนมัติ Autonomic Nervous System นะครับ ระบบประสาทส่วนกลาง ส่วนปลาย และ ระบบประสาทอัตโนมัติตามนี้เลยนะครับ โครงสร้างของระบบประสาทนะครับ ระบบประสาทส่วนกลางได้แก่สมองและไขสันหลัง สมองเป็นอวัยวะที่ขนาดใหญ่กว่าทุกส่วนนะครับ กว่าส่วนอื่น อยู่ในกะโหลกศีรษะ สมองแบ่งออกเป็น3ส่วนนะครับ ก็คือสมองส่วนหน้า ส่วนกลาง และส่วนท้ายนะครับ สมองส่วนหน้า ส่วนกลาง และสมองส่วนท้าย นี่คือภาพ แสดงส่วนประกอบของสมองนั่นเองนะครับ นี่คือตามภาพนะครับ สมองส่วนหน้าตามเส้นสีฟ้าได้เลยนะครับ ส่วนหน้า 1 2 และ 3 นะครับ สมองส่วนกลางนะครับ ตามเส้นสีฟ้ามาเลยครับ และสมองส่วนท้าย นะครับ นี่คือส่วนประกอบของสมอง สมองส่วนหน้านะครับ forebrain มีหน้าที่ดังนี้นะครับ 1 เกี่ยวข้องกับความคิด ความจำ ชาวปัญญา เป็นศูนย์ควบคุมการทำงานด้านต่างๆของเราเลย การสัมผัส การพูด การมองเห็น การรับรส การได้ยิน การดมกลิ่น และการทำงานของกล้ามเนื้อ นะครับ 2 เป็นศูนย์รวบรวมกระแสประสาทที่ผ่านเข้าออก และแยก กระแสประสาทไปยังสมองเรา 3 เป็นศูนย์ควบคุมกระบวนการต่างๆของร่างกาย เช่น การทำงานขั้นพื้นฐานของร่างกายได้แก่ความหิว ความดันโลหิต ความต้องการทางเพศ การหลั่งฮอร์โมนของต่อมไร้ท่อนะครับ และการแสดงอารมณ์ความรู้สึก สมองส่วนกลางนะครับ สมองส่วนกลางนะครับหรือว่า midbrain นะครับเป็นสมองที่อยู่ต่อจากสมองส่วนหน้า ทำหน้าที่ส่งกระแสประสาทระหว่างสมองส่วนหน้ากับส่วนท้าย บริเวณส่วนบนของสมองส่วนกลางจะพองออกเป็นสี่พูเรียกว่า optic lobe นะครับซึ่งส่วนนี้จะมีขนาดเล็กกว่าและถูก cerebrum บดบังเอาไว้นะครับ มีหน้าที่ดังนี้นะครับ ควบคุมการเคลื่อนไหวของนัยน์ตา ทำให้ลูกตากรอกไปมาได้ ควบคุมการปิดเปิดของรูม่านตาในเวลาที่มีแสงสว่างเข้ามามากและน้อยนะครับ ตามภาพเลยนะครับ Midbrain นะครับ Pons Cerebellum นะครับ Medulla และ Hindbrain นะครับ สมองส่วนท้ายนะครับ Hindbrain มีหน้าที่ดังนี้นะครับ 1. ควบคุมการเคี้ยวอาหาร การหลั่งน้ำลาย การขยับการเคลื่อนไหวของใบหน้า และก็ควบคุมการหายใจ นะครับ 2. ควบคุมการทำงานของระบบประสาทอัตโนมัติ เช่น การหายใจความดันโลหิต การกลืน การจาม การสะอึก การอาเจียน ครับ 3. การประสานการเคลื่อนไหวของร่างกาย ควบคุมการทรงตัวของร่างกายนั่นเองนะครับ โครงสร้างของระบบประสาทนะครับ ระบบประสาทส่วนกลางได้แก่สมองและก็ไขสันหลัง ไขสันหลังนะครับ ไขสันหลังตามภาพเลยนะครับ บริเวณนี้ นะครับยาวลงมาเลย นะครับ ไขสันหลังหรือว่า spinal cord เป็นส่วนที่ต่อออกมาจากก้านสมองนะครับอยู่ภายในกระดูกสันหลัง มีหน้าที่ถ่ายทอดกระแสประสาทระหว่างสมองและส่วนต่างๆของร่างกาย รวมทั้งควบคุมการเกิดปฏิกิริยาตอบสนองต่อสิ่งที่มากระตุ้นอย่างฉับพลัน เช่น เมื่อหลับตาเมื่อ มีฝุ่นละอองเข้าตา ครับ ยกเท้าขึ้นเมื่อถูกหนามตำเท้า สมองและไขสันหลังจะเป็นศูนย์กลางรับความรู้และกระตุ้นความรู้สึก สิ่งเร้า ทั้งภายในและภายนอก แล้วส่งผ่านไปยังเส้นประสาทที่กระจายตามส่วนต่างของร่างกาย นี่เป็นเส้นประสาทนะครับ ระบบประสาทในร่างกายครับสมอง